Netflix ถือว่าเป็นสตรีมมิ่งที่อยู่คู่กับผู้ชมไทยมาอย่างยาวนานสักพักแล้ว และยังสามารถครองใจใครหลายๆคนจากคอนเทนต์ที่หลากหลาย รวมไปถึงคุณภาพของระบบที่ดีเยี่ยมจนได้รับการยกย่อง ว่าเป็นหนึ่งในสตรีมมิ่งที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของโลก อีกทั้งนอกจากบรรดาซีรีส์และภาพยนตร์ที่หลากหลายมากๆแล้ว ตัว Netflix เองก็ยังมีการผลิต original content จากตัวบริษัทออกมาเองอยู่ตลอดในทุกๆปี และยังมีการทำงานผ่านการประสานงานกันกับหลายๆประเทศ ที่ไม่ใช่เพียงแค่อเมริกาเท่านั้น แถมแต่ละเรื่องก็ยังมีเนื้อหาน่าสนใจมากๆ จนได้รับการยอมรับจากผู้ชมมาโดยตลอด ซึ่งในวันนี้เอง เราก็ได้เลือกสุดยอดซีรีส์ original content ยอดนิยม 10 เรื่อง ที่ต้องดูใน Netflix เท่านั้น มานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งก็การันตีได้เลยว่าบรรดาซีรีส์เหล่านี้จะยังคงอยู่ใน Netflix ถาวรไปตลอดกาลอย่างแน่นอน ที่สำคัญกว่านั้น หากคุณอยากรับชมซีรีส์ที่หลากหลาย รวมไปถึง original content และภาพยนตร์เรื่องดังเรื่องโปรดได้อย่างเต็มอรรถรสเราอยากจะขอแนะนำ Yaber U11 โปรเจคเตอร์เพื่อคนรักหนัง ภาพสว่างจริงแบบไม่โม้สเปค คมชัดเต็มอรรถรสได้ถึง 150 นิ้ว มาพร้อมกับลำโพงคู่ ให้มิติเสียงที่สะใจกว่าที่ไหนๆ รองรับแอปสตรีมมิ่งได้ครอบคลุม แถมยังสามารถดาวน์โหลดแอปอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกด้วย พิเศษ แถมฟรีหน้าจอโปรเจคเตอร์ และสิทธิ์รับชม Netflix นาน 6 เดือนเต็ม หากใครสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้ คลิกเลย House of Cards House of Cards ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผลิตโดยสตูดิโอของ Netflix และมีการสตรีมมิ่งมาตั้งแต่ปี 2013 แล้ว แต่คุณภาพของมันก็กลับอยู่ในขั้น masterpiece จนได้รับการยกย่องไปทั่วโลกอยู่เสมอๆ กับเรื่องราวของแฟรงค์ อันเดอร์วูดนักการเมืองจากเซาท์แคโรไลนา ตัวแทนจากพรรคเดโมแครตที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการเฉลิมฉลองชัยชนะจากการเลือกตั้งของประธานาธิบดีแกเรต วอลเกอร์ ซึ่งสัญญาว่าจะให้เขาได้ตำแหน่งเลขานุการของรัฐ แต่ประธานาธิบดีก็กลับไม่ทำตามที่สัญญาไว้ เพราะต้องการให้เขาช่วยเหลือในบทบาทอื่น นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟรงค์และแคร์ซึ่งเป็นภรรยาเข้าสู่การวางแผนมากมายในการไต่เต้าและกุมอำนาจ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม เราจึงได้เห็นด้านมืดของแฟรงค์ซึ่งแท้จริงแล้วนั้นเป็นนักการเมืองผู้เลือดเย็น ที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์และเป้าหมายของตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้ว ก่อนที่เนื้อหาในช่วงหลังจากนั้นเป็นต้นไป เราจะได้เห็นการผลัดเปลี่ยนการถือครองอำนาจผ่านตัวละครมากหน้าหลายตา ที่จะเข้ามาเปิดโปงเกมการเมือง ในแบบที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อน และก็แน่นอนว่าการเป็นซีรีส์เรื่องแรก ที่ผลิตโดยสตูดิโอของ Netflix ซึ่งยืนหยัดมาได้จนถึงปัจจุบันด้วยความยาวกว่า 6 ซีซั่น มันก็คงจะบ่งบอกได้เป็นอย่างดีแล้วว่า House of Cards คือซีรีส์คุณภาพที่ได้รับการยกย่องจากผู้ชมและนักวิจารณ์ จนคว้ารางวัลใหญ่ๆมาได้เสมอๆ ในหลายๆเวทีที่จัดขึ้นตลอดทุกๆปี แถมนี่ก็ยังเป็นผลงานที่ผู้ชมต่างยกย่องว่าสะท้อนเกมการเมืองของประเทศอเมริกาออกมาได้อย่างดุเดือด และทำให้เราได้เห็นด้านที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ว่าการเล่นเกมที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสายตา แต่มีเพียงอำนาจกับหมากที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วมันเป็นยังไง สถานการณ์หลาย ๆ อย่างในซีรีส์จึงสามารถเอามาใช้อิงกับสภาพสังคมของอเมริกาและหลาย ๆ ประเทศได้ดีมาก ๆ ซึ่งถ้าใครที่สนใจซีรีส์เนื้อหาชิงไหวชิงพริบและเต็มไปด้วยการเล่นเกมเล่ห์เหลี่ยม House of Cards ก็คงจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน Dark สำหรับแฟนๆซีรีส์สายแข็งใน Netflix หลายๆ คนก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Dark คือสุดยอดผลงานซีรีส์ที่ซับซ้อน และมีความเข้มข้นในระดับที่ต้องเพ่งสมาธิในการดูมากที่สุดแล้ว กับเรื่องราวสุดแปลกของตัวละครหลากหลายอาชีพและต่างวัย จากหมู่บ้านสมมุติอย่างวินเดนในประเทศเยอรมนี ซึ่งพวกเขาจะต้องออกไปไล่ล่าตามหาความจริง หลังจากการหายไปของเด็กในชุมชนแบบปริศนาสุดๆ ซึ่งพวกเขาก็ได้พยายามไขคดี ติดตามค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างเบาะแสจากครอบครัวต่างๆ และต้องไขปริศนาการเดินทางข้ามเวลาที่มาพร้อมกับเรื่องราวน่ากลัว ซึ่งครอบคลุมเหตุการณ์ไปหลายชั่วอายุคน โดยบทสรุปของการเข้าไปวุ่นวายกับเรื่องราวเล็กๆ ที่เริ่มจากคนหาย ก็อาจจะหมายถึงการที่ตัวละครในซีรีส์ได้หลงเข้าไปสำรวจความหมายของเวลา และผลกระทบที่มีต่อธรรมชาติของมนุษย์ไปแบบไม่รู้ตัวเลยก็ว่าได้ Dark ถือว่าเป็นซีรีส์จากเยอรมนีที่ได้รับการเล่าลือแบบปากต่อปากเป็นอย่างมาก ถึงความซับซ้อนในการนำเสนอและลูกเล่นหลายๆอย่าง ที่จะทำให้ผู้ชมต้องจมอยู่กับการรวบรวมเบาะแสมาประติดประต่อกันทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติ การเดินทางข้ามเวลา และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์กับเรื่องลี้ลับ ที่ไม่สามารถหาคำอธิบายมาพูดถึงมันได้ อีกทั้งตัวซีรีส์ก็ยังไม่ได้มีpattern การนำเสนอ ที่เหมือนกับซีรีส์ธรรมดาธรรมดาเรื่องอื่นสักเท่าไหร่ แต่ก็รับประกันได้แบบเต็มๆว่าถ้าหากผู้ชมเริ่มจับใจความและเกาะติดไปกับตัวเนื้อเรื่องได้เมื่อไหร่ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้ชมจะไม่สามารถหยุดดูมันได้อีกต่อไป และจะต้องมีtopic สำหรับมาพูดคุยกัน เพื่อวิเคราะห์เนื้อหาของมันทั้ง 3 ซีซั่นที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นไปอีกยาวๆอย่างแน่นอน Wednesday สำหรับ Wednesday แล้ว นี่คือซีรีส์ที่ถูกพัฒนาออกมาในรูปแบบใหม่ เพื่อต่อยอดเรื่องราวมาจาก The Addams Family ภาพยนตร์และซีรีส์ยุคเก่าในอดีต ซึ่งเล่าเรื่องราวของครอบครัวสายหลอนสุดฮาที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยในคราวนี้เนื้อหาก็จะทำการเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครหลักอย่าง Wednesday Addams พี่สาวคนโตของตระกูล ที่มีนิสัยชื่นชอบการทรมาน และเรื่องราว dark ๆในแบบที่เด็กสาวรุ่นเดียวกัน จะไม่มีทางมองว่ามันปกติอย่างแน่นอน ซึ่งด้วยพฤติกรรมที่แปลกประหลาดแบบนี้ ก็มักจะทำให้เธอต้องย้ายโรงเรียนไปมาอยู่บ่อยๆเสมอๆ จนในที่สุดเธอก็ได้ถูกส่งตัวไปที่โรงเรียนเนเวอร์มอร์โรงเรียนรวบรวมเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์แสนแปลกประหลาดที่จะนำพาให้เวนส์เดย์ไปพบพานกับเรื่องราวของเหตุการณ์ฆาตกรรมในเมือง ซึ่งจู่ๆก็มีคนตายด้วยสาเหตุสุดสยองอยู่เป็นพักๆ อีกทั้งเธอก็จะต้องเข้าไปไขคดีปริศนาที่พ่อแม่ของเธอเข้าไปพัวพันเมื่อ 25 ปีก่อน ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับคดีแปลกๆนี้อีกด้วย โดยสำหรับแฟนๆ The Addams Family ที่ติดตามผลงานของครอบครัวสุดแปลกนี้มาตั้งแต่ยุคเก่าๆ หลายๆ คนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่านี่คือสุดยอดผลงานสุดบันเทิง ที่มีความครบรสมากๆในการนำเสนอ ทั้งความแฟนตาซีในการผจญภัย รวมไปถึงมุกตลกหน้าตาย ที่เป็นเสน่ห์หลักของตัวละครในเรื่องราวมาโดยตลอด และการที่เนื้อหา มุ่งเน้นไปที่เรื่องราวของคนที่น่าสนใจมากที่สุดอย่าง Wednesday Addams มันก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆ เนื่องจากเรามักจะได้เห็นเรื่องราวภาพรวมของครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าในผลงานเรื่องก่อนๆแต่คราวนี้ผู้ชมจะได้มีโอกาสเข้าไปเปิดโลกทัศน์ในเส้นเรื่องใหม่ๆ ที่ตัวซีรีส์จะนำเสนอออกมาบ้าง และที่สำคัญเลยก็คือนี่เป็นซีรีส์ที่ผู้กำกับสายแปลกอย่างทิมเบอร์ตันเดี๋ยวเข้ามาดูแลด้วยตัวเองด้วย แล้วเราก็การันตีได้เลยว่าซีรีส์ที่แม้ว่าจะออกมาแค่1ซีซั่นแต่กำลังจะมีซีซั่นต่อๆไปตามมาเรื่องนี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน The Queen's Gambit The Queen's Gambit ถือว่าเป็น original มาแรงของ Netflix ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของอลิซาเบธหรือเบธฮาร์มอน เด็กหญิงกำพร้าผู้มีความหลงใหลในเกมหมากรุก เกมกีฬาที่มีแต่ผู้ชายครอบครองวงการในช่วงยุค 50-60 ที่มีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆทั่วโลกมาโดยตลอด แต่เส้นทางการฝึกของเบธนั้นก็กลับเรียบง่ายมากๆ อย่างการที่เธอได้เริ่มฝึกฝนมันกับชายเบลภารโรงของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เป็นผู้ฝึกสอนและค้นพบว่าเธอมีแววที่จะเป็นอัจฉริยะเกมกระดานนี้ได้ในอนาคต จนกระทั่งเธอได้รับการอุปการะเมื่ออายุ 16 ปี และพยายามที่จะหาทางไปแข่งขันหมากรุกด้วยตัวเอง การเดินทางของเบธสู่การเป็นนักหมากรุกระดับท็อปจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ซึ่งปลายทางที่เธอคาดหวังก็คือการเข้าไปเป็นแชมป์โลกหมากรุกที่สามารถเอาชนะนักแข่งฝีมือดี ไปถึงสังเวียนใหญ่ในประเทศรัสเซียให้ได้ แต่ระหว่างทางไปสู่เป้าหมาย เธอก็จะต้องสู้กับคู่แข่งมากหน้าหลายตา ตั้งแต่เด็กพรสวรรค์สูง จนถึงคนที่เธอไม่คิดว่าจะล้มได้ง่ายๆ แถมยังมีเรื่องของอาการเสพติดยากล่อมประสาทของเธอ ที่มีส่วนในการแข่งขันทุกๆ ครั้งอีกด้วย The Queen's Gambit เป็นซีรีส์ที่ถูกดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกัน ที่เขียนขึ้นในปีคศ 1983 จากปลายปากกาของวอลเทอร์ เทรเวสนักเขียนชาย ผู้เป็นผู้เล่นหมากรุกชั้นคลาส C ในยุคที่แทบไม่มีผู้หญิงอยู่ในวงการเลยณเวลานั้น ซึ่งทางซีรีส์ก็ถือว่าค่อนข้างดัดแปลงเนื้อหาเหล่านั้นจากหนังสือออกมาได้ดีมากๆ แม้ว่าจะมีเวลาเล่าเพียงแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้น แต่เนื้อหาในแต่ละ episode ก็กลับเข้มข้นและเต็มไปด้วยจุดพลิกผันที่จะทำให้เราต้องเอาใจช่วยตัวเอง ในการผ่านอุปสรรคจากจิตใจของตัวเอง ไปจนถึงอุปสรรคจากเกมกระดานที่ถาโถมเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุด ซึ่งทางซีรีส์ก็ยังสามารถจำลองโลกยุค 50-60 ออกมาได้อย่างสมจริงอีกด้วย จนเราเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปอยู่ในบรรยากาศของยุคสมัย ที่หมากรุกยังคงรุ่งเรือง และเป็นเกมที่ชี้ชะตาชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย ซึ่งถ้าใครที่ชื่นชอบความคลาสสิกของยุคสมัยอดีต แต่มีการเล่าเรื่องที่เข้มข้นมากๆ The Queen's Gambit ก็จะถือว่าเป็นงานที่ตอบโจทย์สุดๆ The Witcher The Witcher คือซีรีส์ที่พัฒนามาจากเกมชื่อดังของค่ายอย่าง CD Projekt Red ซึ่งตัวเกมอย่างภาค The Witcher Wild Hunt ก็เคยเข้าไปกวาดรางวัลเกมแห่งปี จากหลายๆสำนักมาครองได้ จนสามารถพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของเนื้อหา และระบบของมันได้เป็นอย่างดีแล้วด้วย โดยเนื้อหาในซีรีส์ก็จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเกรอลแห่งริเวีย ที่มีฉายาว่า Witcher หรือมนุษย์กลายพันธุ์นักล่าอสูรที่รับจ้างแลกเงินรางวัล ซึ่งนี่ก็จะเป็นการผจญภัยของเขาในช่วงก่อนที่จะมีเรื่องราวในเกมเกิดขึ้น โดยเขาจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเจ้าหญิงซิริน แห่งอาณาจักรซินทราที่ต้องล่มสลายลงไป โดย The Witcher สำหรับแฟนๆเกมที่เคยลิ้มลองประสบการณ์ความยอดเยี่ยมของมันมาแล้ว ก็คงจะรู้กันดีว่าสิ่งดีงามที่ถูกส่งต่อมาในซีรีส์อย่างเนื้อหาการเล่าเรื่องที่เข้มข้นก็ยังคงถูกรักษาเอาไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยมเหมือนเดิม เพราะผู้ชมจะได้พบกับจุดพลิกผันในการผจญภัยของตัวเอกอย่าง Witcher ที่แทบจะคาดเดาอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิด เพราะแม้แต่เนื้อเรื่องที่อาจจะดูไม่มีความสำคัญเท่ากับเนื้อหาหลักก็ยังสามารถทำให้เราอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครได้อยู่เสมอ อีกทั้งบรรยากาศของโลกแฟนซีในภาพยนตร์ก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่าง และมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆ ในการนำเสนอโลกยุคกลางที่มีทั้งเวทมนต์ ปีศาจและเผ่าพันธุ์แปลกๆอย่างเอลฟ์ใช้ชีวิตอยู่เป็นต้น นี่จึงถือว่าเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีสาย dark ที่ไม่ว่าผู้ชมจะเป็นแฟนเกมมาก่อนหรือไม่ เราก็แนะนำให้คนที่ชื่นชอบในบรรยากาศแบบนี้ ลองหามาชมดูสักครั้งจริงๆ ซึ่งในตอนนี้ทางซีรีส์ก็ได้เดินทางมาจนถึงช่วงซีซั่นที่ 3 และยังมีแนวโน้มที่จะถูกสร้างออกมาต่ออีกด้วย The Crown The Crown เป็นซีรีส์ชีวประวัติของควีนอลิซาเบธที่ 2 ที่จะเล่าเรื่องราวเส้นทางการขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดในราชวงศ์อังกฤษของเธอตั้งแต่เริ่มต้น และจะเล่าถึงการประกาศอภิเษกของเจ้าหญิงอลิซาเบธกับเจ้าชายฟิลิปตามไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ หลังจากที่พระเจ้าจอร์จที่ 6 สวรรคต เจ้าหญิงอลิซาเบธก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งหลังจากนั้นพระองค์ก็ต้องพบเจอเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเมืองของอังกฤษ ปัญหาการปกครองภายใน ปัญหาภาวะมลพิษกับหมอกที่ปกคลุมไปทั่วลอนดอน จนต้องมีการออกกฎเพื่อควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยซีรีส์ก็จะพาผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวของราชวงศ์ที่ไม่ได้มีแค่ควีนอลิซาเบธที่ 2 เพียงแค่นั้นอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเราจะได้เห็นเส้นเรื่องการปรากฏตัวของคนในราชวงศ์ชื่อดังอีกหลายคน แน่นอนว่าสำหรับคนที่สนใจเรื่องราวของประวัติศาสตร์อังกฤษ The Crown ก็จะถือว่าเป็นจดหมายบันทึกเรื่องราวของราชวงศ์ในยุคที่น่าสนใจของอังกฤษออกมาได้ดีมากๆ เพราะเราได้เห็นแง่มุมหลายๆอย่างที่หนังสือไม่เคยบันทึกเอาไว้มาก่อน รวมไปถึงการได้เห็นการแสดงอารมณ์ที่มีมิติมากกว่าข่าวที่นำเสนอออกมาอย่างแน่นอน ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าเรื่องราวของสังคมในราชวงศ์และการปกครองอำนาจ ย่อมไม่ใช่เรื่องที่ง่ายและราบรื่นของเหล่ากษัตริย์ในช่วงเวลาต่างๆอยู่แล้ว ซึ่งเนื้อหาของมันจึงมีความดราม่าเข้มข้นในระดับแทบจะทุกดอกเลย โดยในช่วงปี 2023 ซีรีส์ก็จะนำเสนอออกมาถึงซีซั่นที่ 5 แล้ว และมีกำหนดอย่างไม่เป็นทางการ ว่าจะจบลงไปในซีซั่นที่ 6 แน่นอน ที่สำคัญเลยนี่ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ชั้นดี ในการฝึกภาษาอังกฤษขั้น advance สำหรับคนที่อยากเข้าใจสำเนียง British แบบจัดเต็ม Money Heist Money Heist หรือ La Casa de Papel คือซีรีส์จากทางสเปน ที่เล่าเรื่องราวการวางแผนปล้นครั้งใหญ่ของทีมปล้น ซึ่งนำทีมโดยชายที่ถูกเรียกว่า Professor โดยเขาได้ทำการรวบรวมบรรดาอาชญากรฝีมือดีหลายคน ที่ใช้ codename เป็นชื่อเมืองต่างๆทั่วโลกมาร่วมวางแผนกันในครั้งนี้ ซึ่งไอเดียสุดเหนือโลกที่ Professor นั้นคิดค้นขึ้นมา ก็คือภารกิจปล้นโรงกษาปณ์ของประเทศสเปน เพื่อใช้เครื่องผลิตเงิน สร้างธนบัตรขึ้นมาเป็นจำนวนมากสำหรับใช้เป็นผลตอบแทนให้กับเหล่าสมาชิกในทีม โดยรายละเอียดของแผนการก็คือพวกเขา จะจับกลุ่มตัวประกันเอาไว้ในโรงกษาปณ์และยืนหยัดสู้เพื่อต่อรองกับบรรดาตำรวจ ทหาร และรัฐบาลที่เข้ามาปิดล้อมเอาไว้ให้นานที่สุด ก่อนที่แผนการจะค่อยๆมีการคลี่คลาย วันนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านระบบอำนาจของประเทศ ที่ยิ่งใหญ่กว่าการปล้นที่เป็นฉากบังหน้าซะอีกสำหรับ Money Heist นี่ถือว่าเป็นซีรีส์กระแสดีของทาง Netflix ที่ได้รับการตอบรับดีมากๆในช่วงเวลาที่ออกฉาย และแม้ว่าเนื้อหาหลายๆส่วนในเรื่องราว จะดำเนินด้วยภาษาสเปนล้วนๆแต่ความเข้มข้นของเรื่องราวก็กลับทำได้อย่างยอดเยี่ยม จนกำแพงภาษาไม่มีผลต่อผู้ชมอีกต่อไป เนื่องจากซีรีส์สามารถสร้างตัวละครดีๆ ที่ผู้ชมนั้นหลงรักและน่าเอาใจช่วยได้เยอะมากๆ แถมสถานการณ์ในเรื่องก็ยังมีความกดดันแบบตอนต่อตอนจนยากที่จะหยุดดูได้อีก นี่จึงถือว่าเป็นซีรีส์แนวปล้นยุคใหม่ที่มีลูกล่อลูกชนไม่เหมือนใคร และยากจะคาดเดาอนาคตไปจนถึงช่วงตอนจบได้ง่ายๆ ซึ่งถ้าหากใครที่กำลังหาผลงานแนวนี้มารับชมอยู่ Money Heist ทั้ง 5 ซีซั่นที่จบลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่ทำให้ทุกๆคนต้องผิดหวังอย่างแน่นอน Narcos Narcos คือหนึ่งในซีรีส์ที่จะพาเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์ของเมเดยินคาเทลซึ่งเป็นองค์กรค้ายาเสพติดขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองเมเดยิน ประเทศโคลัมเบีย ที่มีปาโบล เอสโกบาเป็นผู้นำ โดยเราจะได้เห็นเรื่องราวจุดเริ่มต้นของเขาทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่การไต่เต้าเข้ามาทำงานในวงการยาเสพติด การเริ่มสร้างอาณาจักรและสายพานการผลิตเพื่อส่งออกยาไปทั่วโลก จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นผู้ทรงอำนาจในเมือง ที่มีอิทธิพลเหนือตำรวจและนักการเมืองทุกคน ขณะที่ว่าครั้งหนึ่งเอสโกบาก็เกือบที่จะเข้าไปเป็นนักการเมืองของโคลัมเบียได้สำเร็จแล้ว ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของสงครามยาเสพติดจากช่วงยุค 80 ที่อเมริกาต้องออกมาตรการเด็ดขาดในการยับยั้งสกัดการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศทุกรูปแบบ โดยซีรีส์นั้นจะเล่าเรื่องราวผ่านเจ้าหน้าที่ DEA ที่มีตัวตนจริงๆ อย่างฮาเวียร์ เปญญาและสตีฟ เมอร์ฟีซึ่งได้มีโอกาสบุกเข้าไปจัดการกับเอสโกบาจริงๆมาแล้ว ก่อนที่เรื่องราวจะพาเราไปเจาะลึกการทลายแก๊งยาเสพติดอีกแก๊งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอย่างกาลีคาเทลในมหานครอีกแห่งของประเทศด้วย ว่ากว่าที่โคลัมเบียจะพ้นจากวิกฤตเหล่านี้มาได้ พวกเขาจะต้องแลกอะไรในสงครามครั้งนี้ไปบ้างสำหรับนาคอสความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้ก็คงจะเป็นการนำเสนอเหตุการณ์ต่างๆ จากการเล่าเรื่องของตัวละครที่สามารถบรรยายความน่ากลัวของสงครามยาเสพติดออกมาได้อย่างจริงใจและน่าสนใจมากๆ เพราะเราจะได้มีโอกาสติดตามตัวละครอย่างฮาเวียร์ เปญญาและสตีฟ เมอร์ฟีที่มีประสบการณ์จากสถานการณ์จริงเข้าไปชอนไชและเห็นรายละเอียดความน่ากลัวขององค์กรค้ายาในตำนานเหล่านี้ รวมไปถึงเรื่องราวของตำรวจ ทหาร และนักการเมืองของโคลัมเบีย ที่ต่างฝ่ายก็ต่างมีเอี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้มาก่อน ซึ่งแทบจะไม่เคยมีการเปิดเผยออกมา ผ่านสารคดีเรื่องไหนแบบเห็นภาพชัดขนาดนี้แน่นอน แถมจังหวะการเล่าเรื่องของซีรีส์ก็ยังสนุกครบรสชวนลุ้นระทึก ชนิดที่ว่าต่อให้เรารู้จุดจบของหน้าประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แต่มันก็อดที่จะลุ้นไปกับตัวละครไม่ได้จริงๆ ซึ่งทางซีรีส์นั้นก็ยังมีการสานต่อเรื่องราวจากภาคหลักที่มี 3 ซีซั่นออกมาเป็นนาคอสเม็กซิโก เพื่อสานต่อเรื่องราวขององค์กรค้ายาในประเทศเม็กซิโกอีกด้วย โดยถ้าหากใครที่สนใจเรื่องราวอาชญากรรมที่สมจริง และดุเดือดแบบนี้นั้น นี่ก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ควรพลาดในการหามารับชมสักครั้งในชีวิตอย่างแน่นอน Black Mirror Black Mirror คือซีรีส์สัญชาติอังกฤษที่มีแนวทางในการนำเสนอธีมของเรื่องที่ชัดเจนมากๆ อย่างการตั้งคำถามว่าหากเทคโนโลยีในโลกอนาคต หรือยุคปัจจุบัน มันดันพัฒนาไปไกล จนสามารถสร้างปัญหาและความน่าสะพรึงกลัวให้กับผู้ชมมากเกินไป ผลลัพธ์ที่ตามมามันจะเป็นยังไงกันแน่ ไม่ว่าเทคโนโลยีที่จะช่วยให้มนุษย์สามารถโคลนนิ่งหุ่นที่หน้าเหมือนกับตัวเองเอาไว้ที่โลกได้ ส่วนร่างจริงของเราจะสามารถเดินทางไปทำงานในอวกาศได้แบบหายห่วง โดยการส่งจิตใจของเราลงมาที่หุ่นบนโลกแทน หรือจะเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำในโลกอนาคต ที่จะสามารถทำให้ตัวเราได้ลงไปใช้ชีวิตอยู่ในเกมต่อสู้ได้แบบจริงจังมากๆ และสัมผัสความรู้สึกทุกๆอย่างในโลกของเกมได้แบบ 100% ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ไอเดียและพล็อตเรื่องที่ถูกนำเสนอออกมาจากบาง episode เท่านั้น เนื่องจากยังมีเรื่องราวปริศนาสุดลี้ลับเกี่ยวกับมนุษย์และเทคโนโลยี ที่รอให้ผู้ชมเข้าไปสัมผัสประสบการณ์สุดแปลกอีกเป็นจำนวนมากสำหรับ Black Mirror นี่ถือว่าเป็นคอนเทนต์ original จากทาง Netflix ที่ได้รับการบอกต่อแบบปากต่อปาก ถึงความเปลี่ยนแปลงและความน่าสนใจของมันบ่อยๆ เนื่องจากตัวซีรีส์จะมีสไตล์การเล่าเรื่องแบบจบในตอน ตามธรรมเนียมซีรีส์อังกฤษ โดยแต่ละตอนจะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ใช้นักแสดงต่างชุด ผู้กำกับต่างคน และให้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปมา ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียว อีกทั้งตัวซีรีส์ก็ยังสามารถสร้างสถานการณ์การเล่าเรื่องออกมาที่ครบรสมากๆ ทั้งความโรแมนติก ความสยอง ความ comedy รวมไปถึงไอเดียและจุดพลิกผันสุดสร้างสรรค์ที่ยากจะหาได้จากซีรีส์เรื่องไหนๆอย่างแน่นอน และที่สำคัญเลยก็คือนี่ก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ชม สามารถเลือกดูตอนไหนก่อนก็ได้ และสามารถจบเรื่องราวเหล่านั้นได้ภายใน1ชั่วโมง ซึ่งมันเหมาะสมกับยุคสมัยนี้มากๆ นี่จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ไฮไลท์ของ Netflix ที่จะทำให้หลายๆคนสยองไปกับความล้ำหน้าของเทคโนโลยีที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน Stranger Things Stranger Things คือซีรีส์ที่เล่าเรื่องราว ซึ่งเริ่มต้นในปีคศ 1986 ที่เมืองฮอสกิน ที่จู่ๆเด็กอย่างวิลไบเออร์ก็ได้หายตัวไปแบบปริศนาระหว่างเดินทางกลับบ้านในกลางดึกคืนหนึ่ง ซึ่งในทีแรกบรรดาเพื่อนๆของวิลรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ต่างพากันคิดไปว่าวิลน่าจะประสบอุบัติเหตุจากการปั่นจักรยานจนเสียชีวิตไปแล้ว แต่เมื่อยิ่งมีการสืบสวนหาเบาะแสมากขึ้นเท่าไหร่เหล่าเพื่อนๆของวิลอย่างไมค์ลูคัส และดัสติน ก็ต่างเชื่อว่ามันจะต้องมีปริศนาบางอย่างที่ลักพาตัวเพื่อนของเขาไปแน่ๆ ก่อนที่จู่ๆทั้ง 3 จะได้พบกับเด็กสาวอย่างอีเลเวนที่โผล่มาพร้อมกับพลังพิเศษเหนือธรรมชาติ และอาจจะตอบคำถามได้ว่าวิลนั้นหายไปที่ไหนกันแน่ เขาได้หายไปในมิติปริศนาหรือเปล่า แค่นั้นยังไม่พอ เธอก็ยังมาพร้อมกับความลับอันน่าสงสัย ว่าหรือแท้จริงแล้วเมืองเล็กๆแห่งนี้อาจจะมีห้องทดลองและสถาบันวิจัยสุดลึกลับของรัฐบาลซ่อนเอาไว้อยู่ การออกผจญภัยตามหาเพื่อนที่อาจจะทำให้กลุ่มเด็กๆได้พบกับเรื่องราวเหนือจินตนาการจึงเริ่มต้นขึ้น โดยมีชะตากรรมของวิลและเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่เป็นเดิมพันสำหรับ Stranger Things นี่ถือว่าเป็นซีรีส์คุณภาพที่มีกระแสดีจากแพลตฟอร์ม Netflix ในอันดับต้นๆมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่สตรีมมิ่งเจ้านี้ได้รับความนิยมในไทยแบบจริงๆจังๆ เนื่องจากเนื้อหาของซีรีส์ค่อนข้างที่จะมีสไตล์การเล่าเรื่องที่ชัดเจนมากๆ อย่างการอ้างอิงบรรยากาศภาพยนตร์แนวผจญภัยของกลุ่มเด็กๆ จากยุค 80 ถึง 90 มาเป็นต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็น The Goonies ปี 1985 หรือจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์และมิตรภาพ แบบที่เด็กๆในภาพยนตร์เรื่อง It เคยมีต่อกัน การผจญภัยใน Stranger Things จึงให้บรรยากาศแบบนอสตาเจียที่จะทำให้ผู้ชมหลายๆช่วงวัยสามารถหวนรำลึกไปถึงความหลังจนเข้าถึงมันได้ไม่ยาก อีกทั้งเนื้อหาในซีรีส์ก็ยังมีครบทุกรส ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องชีวิตของกลุ่มวัยรุ่นในยุคสมัยนั้น ที่มีทั้งเรื่องของสังคม ความรัก บรรยากาศในโรงเรียนมัธยมต้นและปลาย ไล่ไปถึงเรื่องราวไซไฟเหนือธรรมชาติ จากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ยุคเก่า รวมไปถึงมิติลี้ลับที่ซุกซ่อนสัตว์ประหลาดเอาไว้อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งยิ่งซีรีส์ดำเนินเรื่องไปไกลมากแค่ไหน ความสนุกและความน่าตื่นเต้น รวมไปถึงสเกลของเรื่องก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนผู้ชมนั้นติดหนึบ และต้องดูต่อให้จบภายในคืนนั้นให้ได้เลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้ Stranger Things ก็ได้ดำเนินเรื่องราวไปไกลมากๆจากจุดเริ่มต้น จนถึงซีซั่นที่ 4 เข้าไปแล้ว และจะยังคงมีกำหนดการสร้างซีซั่นต่อๆไปในแผนการระยะยาวออกมาอีกด้วยทำให้นี่ถือว่าเป็นไม้ตายหมายเลขหนึ่งของทาง Netflix ที่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผู้ชมหน้าใหม่ หรือคนที่เคยเห็นผ่านตามาบ้าง ก็ไม่ควรพลาดที่จะรับชมให้ได้สักครั้ง และนี่แหละครับ คือ 10 Original Content คุณภาพที่ต้องรับชมให้ได้ใน Netflix เท่านั้น ซึ่งแต่ละเรื่องก็ถือว่าเป็นผลงานที่ได้รับการพิสูจน์จากกระแสนิยม และความยอดเยี่ยมในการนำเสนอของมันมาแล้ว แล้วเราก็ยืนยันได้เลยว่าซีรีส์เหล่านี้จะมีให้รับชมทาง Netflix ซึ่งเป็นสุดยอดระบบสตรีมมิ่งอันดับต้นๆของโลกเพียงเท่านั้นแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมี Original Content คุณภาพเรื่องไหนที่ต้องดูให้ได้ใน Netflix เท่านั้น นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ